สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูต้มยำปลานิลนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นปลานิลนะครับ ผมใช้อยู่ที่หนึ่งตัว หั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเครื่องต้มยำครับ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ที่ผมเพิ่มไปก็จะเป็นกระเทียมทุบบุบๆ หอมแดงทุบบุบๆ มะเขือเทศ มะขาม ในส่วนของมะนาวเราก็จะเป็นในส่วนของปรุงรสชาตินะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งหั่นซอย พริกแดงจินดานะครับ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป เมื่อน้ำเริ่มร้อน เราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมานะครับ เราก็จะใส่ปลาลงไปครับ นี่นะครับ เราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับเพื่อนๆ พอเราใส่ปลาลงไปแล้ว แล้วเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ เราไม่ต้องไป คนมันนะครับ จากนั้นเราก็รอให้น้ำมันเดือดกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ พอน้ำมันเดือดกลับขึ้นมา มันก็จะมีฟองแบบนี้ออกมา เพื่อนๆก็ตักออกได้เลยนะครับ ในส่วนของปลาในวันนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดใครไม่มีเป็นปลานิล เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นปลาอื่นๆได้เลยนะครับ เป็นปลาทับทิมก็ได้นะครับ โอเคครับ ปรุงรสชาติกันเลย อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อย เกลืออีกนิดนึงครับเพื่อนๆเนี่ยครับ จากนั้นเราก็ต้มทิ้งไว้สักห้านาทีเพื่อให้รสชาติทุกอย่างมันเข้าเครื่องแล้วก็กลมกล่อมนะครับ ระหว่างที่รอเราก็มาตำพริกกันไว้เลยครับ เพื่อที่จะใช้ปรุงรสชาตินะครับ ก็ตำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ความเผ็ดสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พอเราตำเสร็จเรียบร้อย ปลาของเราก็ได้ที่พอดีเลยครับ รสชาติของน้ำซุปก็กลมกล่อมพอดีครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาโรยผักชีฝรั่งกันครับ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาติกันครับ พอเราโรยผักชีฝรั่งลงไปเรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ พริกที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย ความเผ็ดตามความชอบเลยนะครับ ตามด้วยมะนาวครับ มะนาวเราค่อยๆบีบนะครับ เพราะว่าเราใส่มะขามลงไปด้วย เราจะ บีบไปก่อนนะครับ สักสามซีก ตามด้วยน้ำปลาครับ สักเล็กน้อย จากนั้นเราก็ คนเลยครับ ลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นแบบไหนครับ พอเราได้รสชาติที่โอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูต้มยำปลานิลง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บมากๆนะครับเพื่อนๆ ปลานิลของเราในวันนี้ก็ไม่คาวด้วยครับ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ